สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้กำลังจะไปเฮ็ดงานค่ะ เดินทางกันต่อตอนเช้าค่ะ คุณสามีเตรียมตัวไปปั่นจักรยาน สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม <laughs> พี่น้องเพิ่นเตรียมตัวสิไปปั่นจักรยานเบิ่งพุงเพิ่นพี่น้อง <laughs> เบิ่งคนสิไปจักรยานเพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดงานตอนเที่ยงค่ะมื้อนี้ก็เลยไปส่งไอมี่ตอนเช้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เราเพิ่นก็สิให้พ่อปู่มารับเอมมี่มื้อนี้เพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะไปซื้อเค้กกันมื้อนี้เพราะว่าวันเกิดคุณสาค่ะ
จ้า ตอนนี้เอมี่ก็ฮอดร้านขนมเค้กหรือว่าร้านขนมอบกันแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งกันจักหน่อยค่ะ ว่ามีหน้าตาสีสันเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อยู่อิตาลีเนาะค่ะ เพิ่นกะจะนิยมซื้อของไปฝากหมู่ฝากพวกหรือว่าฝากคนสำคัญ เนื่องในวันหรือว่าโอกาสต่างๆ อย่างเช่นวันครบรอบแต่งงาน วันเกิด หรือว่าอิหยังนี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สินิยมซื้อเค้กซื้ออิหยังไปฝากกัน นี่ล่ะค่ะ เอมี่ก็เลยพามาจอดซื้อขนมเค้กจักหน่อยไปฝากเจ้านายค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตามที่เห็นเนาะ เอิ้นชื่อมันบ่เป็นค่ะ ก็เลือกเอา ซี้เอา อธิบายเอาเนาะ อยากได้อันใดก็ซี้อันสีเขียวๆ รสช็อกโกแลต หรือว่าอิหยังที่เฮาสามารถสื่อสารได้นะแม่ค่ะ เอมี่ก็เว้าบ่เก่ง แต่ก็สามารถเอาตัวรอดได้อยู่จ้ะ นี่ล่ะค่ะ กะเพิ่นก็ถามเอานั่นเอานี่บ่ เอานี่บ่ ก็ซี้ไปพี่น้อง บ่ต้องอยากอายเนาะ ใช้ชีวิตในต่างแดนค่ะพี่น้องจ้า ซื้อแล้วก็ไปกันเลยค่ะพี่น้อง เอาไปฝากเพิ่นจ้า
จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเนาะจ้า พ่อปู่มาฮับค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เบิ่งคุณปู่ <laughs> บ่รู้เรื่องหยัง หลานลูกสะใภ้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็เลย แต่ว่าเพิ่นดีให้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปฝากแม่ย่า แล้วก็กินนำกันพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง เพิ่งถึงบ้านค่ะ จ้า มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินพาสต้าค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้สาไว้แล้วกะเจ้าของไปเฮ็ดงานกลับมากะอุ่นแล้วกะกินพี่น้อง ชีวิตแบบง่ายๆมื้อนี้ <laughs> บ่ได้กินอาหารไทยพี่น้อง เฮ็ดแล้วกะเอมี่ก็กินอยู่เป็นบางเทื่อเนาะค่ะ พาสต้า แล้วก็มื้อนี้วันเกิดสาค่ะพี่น้อง ก็เลยซื้อเค้กซื้ออีหยังนี่ล่ะ แต่ว่าเอมี่สิขอเบิ้ลมื้อนี้ขอกินก่อน เพิ่นกินไปแล้วมื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดงานก็ซื้อให้ไปฝากเจ้านายเนาะค่ะ แล้วก็ขากลับมาก็ซื้อมาให้พ่อปู่กับแม่ย่า แล้วก็เจ้าของก็เอามากินนำพี่น้องนี่ล่ะ <laughs> แล้วก็มากินข้าวค่ะพี่น้อง กินแบบง่ายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ คือสิกินบ่เบิดจานดอกพี่น้อง แซ่บอยู่ ยามหิวมาอีหยังก็แซ่บพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง น้ำแดงแซ่บๆค่ะ อากาศร้อนๆ วันนี้สิมากินขนมหวานพี่น้อง ขออ้วนสักวัน แต่ว่า Ammy ก็สิอ้วนแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไส้มันพี่น้อง ไส้มันหลายบ่ ว้าว ไส้เต็มเลยค่ะ <laughs> นี่ล่ะ Ammy มักกินที่สุด แต่ว่ามื้อนี้สิกินชิ้นน้อย หล่นหมด บ่ได้เอาจานรองมา กะซ่างเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ หอม หอมมากเลยพี่น้อง อร่อย เบิ่งไส้มันพี่น้อง เต็มเลย เดี๋ยวมื้อแลงว่าสิออกไปกินข้าวอีกพี่น้อง จั่งไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายก็สิพักผ่อนและเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาจ้ะ มากินขนมนำกันพี่น้อง เดี๋ยวขอซิมอันมะพร้าวซะก่อน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง สิออกไปข้างนอก เดี๋ยวสิถามสา เราจะไปไหนกัน
ไปกินข้าวครับ
<laughs> เข้าใจภาษาไทยอยู่นิดหน่อยพี่น้อง <laughs> เข้าใจนิดหน่อย มันว่ากำลังสิไปกินข้าว
จ้า ตอนนี้ Ammy ก็มาฮอดร้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้สั่งอาหารรองท้องมารองท้องก่อนค่ะ ก็สิเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยัง ขนมปังใส่แฮมค่ะ นี่แหละค่ะ ก็นั่งกินกัน นั่งดื่มกันไปเล็กๆน้อยๆค่ะ มื้อนี้ก็พู้นละว่าสิกินยาวฮอดดึกๆพู้นละค่ะ ก็บ่มีกำหนดเนาะ มานั่งฟังเพลงเอาบรรยากาศจักหน่อยค่ะ หลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มากับ เขาเอิ้นว่าเป็นพี่ชายเนาะค่ะเนาะ ลูกชายของลุงค่ะ หรือว่าเป็นอ้ายของแม่ย่าเนาะค่ะเนาะ กะรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ กะออกมานำกันตลอดเนาะ Ammy กะสั่ง ราวิโอลี ดิริคอตตาค่ะ เว้าผิดเนาะ หรือว่าเอิ้นเป็นภาษาไทยก็คือเกี๊ยวใส่นมค่ะ ใส่ซอสเห็ดเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหวานค่ะ Ammy ก็ใส่ชีสเนาะ เป็นชีสขูดที่นิยมกินกันเนาะ Ammy มักกิน มักกินค่ะ ใส่ครีมนมเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เราจะสั่งค่ะก็มีอาหารจานด่วนมีพวกย่างพวกปิ้งหลายอย่างค่ะก็มีหลายอย่างให้เลือกคือว่านั่นล่ะ Ammy ก็สิกินส่ำนี้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้มีแต่กินกับกินค่ะตั้งแต่เที่ยงมาแล้วเนาะมื้อแลงก็กินอีกค่ะสิอ้วนออกก็บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่ล่ะจ้ะ <laughs> นี่ค่ะกินไปคุยกันไป บรรยากาศก็ค่ำมาค่ำมาก็เย็นอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ค่อยมียุงหลายก็ไคแหน่ค่ะ มื้อนี้ก็เปิดเพลงเสียงดังก็เลยคุยกันก็บ่รู้เรื่องพี่น้องย้านติดลิขสิทธิ์นำก็เอามาพากย์เอาเนาะพี่น้อง จ้ะนี่ล่ะค่ะ สามีก็ว่าแซ่บแซ่บซิมเบิ่งซิมเบิ่งเพิ่นว่ามันก็แซ่บคือเพิ่นนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวเป็นฝรั่งแหน่จักหน่อยค่ะโดนๆจั่งได้กิน Ammy ก็คันออกมาข้างนอกก็กินนำเพิ่นอยู่แต่ว่าคันอยู่ในบ้านก็สิกินแต่อาหารอีสานนั่นล่ะค่ะเพราะว่า เป็นของมักของ Ammy เนาะจ้ะเนาะ รสชาติก็ใช้ได้สามีก็มีแต่ม่อมค่ะมื้อนี้จักมีแผนอิหยังหรือเปล่า <laughs> เว้าหยอกเว้าหัวค่ะเพิ่นว่าซิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บบ่Ammy ซิมแล้วค่ะบ่แซ่บค่ะมันขม Ammy ว่า นี่ล่ะค่ะ เวลาที่รอคอยก็ฮอดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณสามีมื้อนี้ เมียฝรั่งบ้านนอกก็บ่มีหยังหลายค่ะก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะเป็นของขวัญให้สาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันค่ะอายุเท่าใดจ้ะเบิ่งเอา <laughs> เพิ่นบ่อยากเขียนอันหมายเลขค่ะก็เลยว่าเอาจั่งซี้เอาเด้อแล้วแต่สิคิดเบิ่งหนังหน้าเอาค่ะ <laughs> ผู้ขี้ร้ายๆนี่ล่ะโดนๆจั่งได้ออกกล้องขอให้ออกกล้องนำพี่น้องเอ้ยอะก็ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมคลิปนำ Ammy เนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็ขออ้วนสักมื้อเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่มีความสุขก็คือ Ammy นี่ล่ะค่ะมื้อนี้มีแต่กินกับกินเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ